ด็จมารับสิ่งของพร้อมรับฟังจากลูกหลานพร้อมจงได้มาประทานพรในวันนี้ จะปรารถนาสิ่งใดจะทำการสิ่งใดก็ขอให้ลูกหลาน จงได้สิ่งที่ต้องการและปรารถนาทุกประการนานาประการในการณบัดนี้ด้วยเถิดสา
สาธุ
ด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้าจะได้ขออัญเชิญเหล่าเทพเทวา ทุกทิศทุกราศีจงได้เสด็จมาเชิดชูป้องกันภัย ขอให้ข้าพเจ้าจงได้สำเร็จทุกประการในพิธีถวายเครื่องราชบรรณาธิการ หรือขอพรแก่เทพปู่ศิษย์ย่าในวันนี้ เสริมบารมีเหล่าเทพนาคีนาคา ทั้งสามแดนโลกธาตุสวรรค์มนุษย์บาดาลพร้อมจงมาอวยพรชัยเบิกฤกษ์เบิกชัยทำพิธีวันนี้ก็ขอให้ได้สำเร็จทุกประการ ขอพรวันนี้ก็ขอให้ได้สำเร็จทุกประการนานาประการในการณบัดนี้ด้วยเทอญ
สาธุ
ขออาราธนาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรพระสักยะโคดมพระธรรมโคตโลกนาถัง เสด็จเหนือเกล้าเกศาและญาติธรรม พร้อมคณะลูกหลานที่เป็นเจ้าภาพวันนี้ ขอให้เกิดเป็นมณีมงคล ขออัญเชิญพระพรหมเจ้าจงได้เสด็จมาอยู่บ่าซ้าย ขออัญเชิญ พระนารายณ์เจ้าจงได้เสด็จมาอยู่ไหล่ขวา ขออัญเชิญพระยมเจ้าจงได้เสด็จมาเป็นดวงใจ ขออัญเชิญพระพายเจ้าจงได้เสด็จมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพระนาคราชเจ้า จงได้เสด็จมาเป็นกำไรสร้อยสังวาล เชิญทุกพระองค์จงมาอวยพรชัย ในพิธีเบิกฤกษ์เบิกชัย ขออย่าได้ติดขัดฝืดเคือง ขอให้เจริญรุ่งเรือง พัฒนาไปด้วยใจศรัทธาเจ้าภาพจงได้มีมา อันตรายอย่าได้ย่ำยี โรคภัยอย่าได้มีมา ขอให้เกิดมงคลชีวิต ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ บุญญาฤทธิ์ทุกประการเถิดพระเจ้าข้า สา
สาธุ
อิติปิโสโลกอนาถัง นะเมตตานะชาลิติ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด พระปู่ศรีสุโธเปิด แม่ย่าศรีปทุมมาเปิด องค์ครุเทวา นะมามิ วิรัสสเข ลูกหลานจะได้ขออัญเชิญผู้มีญาณบารมี พ่อแก่ฤาษีทั้ง 108 บรรลุธรรมอันแก่กล้า บรรลุธรรมาธิบัติ จากอาสมพงพนาพฤกษรักษา ชาติศรีเขตแคว้นแดนสวรรค์เสด็จมา เบิกฤกษ์เบิกชัยทำพิธีถวายเครื่องราช ขอให้ได้สำเร็จทุกประการ ขอให้ได้ ขอพรประการใดก็ขอให้ได้สำเร็จในการ ณ บัดนี้ด้วยเทอญ ขอให้เกิดบุญญาบารมีแก่ชีวิต ทรัพย์สินเงินทองให้ไหลคล่อง ขอให้คณะเจ้าภาพจงได้มีมา ในพิธีถวายเครื่องราชบรรณาธิการให้แก่เสด็จปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ในการ ณ บัดนี้เถิดพระเจ้าข้า สา
สาธุ
กายวาจาจิตัง
กายวาจากิตัง
อาหังวันทา
อาหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตัง
กายวาจาจิตัง
อาหังวันทา
อาหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตัง
กายวาจาจิตัง
อาหังวันทา
อาหังวันทา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตัง
กายวาจาจิตัง
อาหังวันทา
อาหังวันทา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
สาธุ
สาธุ
อายังมหานาโค
อายังมหานาโค
อิทธิมันติ
อิทธิมันติ
สุติมันโต
สุติมันโต
อิมิเชกาเลนะ
อิมิชิคเลนะ
มหานาคัง
มหานาคัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อายังมหานาโค
อายังมหานาโค
อิทธิมันติ
อิทธิมันติ
สุติมันโต
สุติมันโต
อิมิเชกาเลนะ
อิมิเชกาเลนะ
มหานาคา
มหานาคา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
สาธุ
สาธุ
ภูมัสสมิง
ภูมัสสมิง
ทิสาภาเค
วิสาภาเค
สันติภุมมา
สันติภุมมา
มหิติกา
มหิติกา
เตปิ
เตปิ
อัมเห
อัมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อาโลคเยนะ
อาโลคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะจะ
สาธุ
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 สาธุสารัสสังทเสนังสะพันธุงนาลิทังนาลิตานุภาโว สัทธารคะยุติภริตวนะเมตังสเมตาปทันตา อาวิจิตจิตตาจิตตาปริตังภะนันโต สัพเพกาเมจารุเปสิริเชจันตาสิเขวิมาเน อิเประเทจักคาเมลุวนะหเนเอหวัตตุมิเกเต อุมาจายันตุเทวาชรภะวิสเนยคาทาพันนาคาติทันตาสันติเจยังมุนิวราจนัง สัทวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโลอยัมมาทันตา ธัมมัสสวนกโลอยัมมาทันตา ธัมมัสสวนกโล อายัมมาทัน ตาสาธุ ด้วยแต่เทพดาทั้งหลายองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์อนิสรอมรเทพว่า เขตแคว้นแดนสกุลมงคลจักรวาลทุกทิศทุกสถานที่ทรงทิพย์พิโรธทิพย์จักขุญาณรู้แจ้งเห็นจริงอยู่ในเมืองอันศักดิ์สิทธิ์อมรินทิราช ที่ทรงสถิตอยู่ในเวทยันต์ปราสาททรงเป็นประมุขแห่งเทวดาทั้งหลาย ในเทวภูมิสวงสวรรค์ดาวดึงส์หรือเทวโลก กับทั้งพรหมโลก16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล จงมาอวยพรชัยในพิธีครั้งนี้ ให้ลูกหลานขอพรวันนี้ก็ขอให้ได้สำเร็จสิ่งที่ต้องการและปรารถนาทุกประการนานาประการ ด้วยความดีของลูกของหลานหรือบุญกุศลที่ลูกหลานเคยทำ จงมารวมกันวันนี้ให้ลูกหลานจงได้สิ่งที่ต้องการและปรารถนาให้ได้สำเร็จทุกประการนานาประการด้วยเถิด
สาธุ
สาธุเสด็จปู่เสด็จย่าลูกหลานได้นำพานบาสีพานขันห้าพร้อมไปด้วยพวงมาลัยน้ำดื่ม น้ำหวานแดง มาคูบุรีพร้อมไปด้วยบาสีพญานาค <coughs> ขอเสด็จปู่เสด็จย่าจงได้เสด็จมารับฟังจากลูกหลานพร้อมจงประทานพรในวันนี้จะปรารถนาสิ่งใด จะขอพรประการใดในวันข้างหน้า ปู่ย่าจงได้รับฟังจากลูกหลานพร้อมจงได้ประทานพรคำอธิษฐานของลูกของหลานจะขอพรกับพ่อปู่แม่ย่าในการครั้งนี้ <coughs> ให้พ่อปู่แม่ย่าประทานพรเปิด สิ่งใดถ้ามันขัดมันข้องประการใดวันนี้ขอปู่ย่าจงมาเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดบารมีเปิดหน้าที่การงานการเงินการธุรกิจการค้าการขาย ยอดธุรกิจยอดขาย ยอดขายของลูกของหลานก็ดีขอสุขภาพร่างกายขอโชคขอลาภขอความมั่งคั่งขอความร่ำรวยให้ปู่ย่าเป็นผู้ประทานพรให้ลูกหลานจงได้มีโชคมีชัยในการครั้งนี้ให้ลูกหลานจงได้ประสบความสำเร็จทุกประการนานาประการในการณบัดนี้ด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เดินทางมาขอพรด้วยประการใดนำอะไรขึ้นมาถวายให้องค์เสด็จปู่เสด็จย่าขอพรจากปู่ย่าด้วยประการใดบอกเลยนะครับ
226บ้านเสือหมู่เก้าตำบลเชียงรายอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเด้อปู่เด้อลูกก็นำขันห้า ขันขอ นำขันห้าขันขอนำขันห้าขอเด้อขอให้ช่องยูทูบ ให้โด่งให้ดัง
พระวันทาพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมาเจ้าพิภพเจ้าบาดาลผู้เมตตาบารมีธรรม ขอให้ปู่ย่าเป็นแก้วแก่นธรรมขึ้นจากบาดาลโปรดเกศเกล้ารักษาลูกหลาน หรือมวลมนุษย์อย่างลูกหลานให้ได้มีความสุขความเจริญ ให้ได้มีโชคมีลาภให้ได้ประสบความสำเร็จกรณีนี้ขอพรประการใดขอโชคขอลาภปู่ย่าจงได้ประทานพรอันวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกหลานจงได้มีโชคมีลาภให้ปู่ย่าให้โชคให้ลาภกับลูกหลานไปร่ำไปรวยในการณบัดนี้ด้วยเทอญสาธุ
สาธุ สาธุ สาธ
บัดนี้ลูกหุลานจะได้เชิญพ่อปู่แม่ย่าจงได้เสด็จรับเครื่องบรรณาการที่ลูกหลานนำมาถวายกับเสด็จปู่ศิษย์ย่ามาขอพรกับพ่อปู่แม่ย่าในครั้งนี้ เชิญพ่อปู่แม่ย่าจงได้เสด็จรับพร้อมจงได้ประทานพร ให้ลูกหลานได้สำเร็จทุกประการนะเสด็จปู่ศิษย์ย่าประทานพรเลยเชิญสาธุ
สาธ
เอามือุแตะสิ่งของที่เรานำมานะครับมือแตะไว้เลยนะครับ ให้ติดกันนะครับถวายทุกอย่างได้ถวายได้หมดนะครับ เอาติดกันเลย สาธุ
สาธุ
นะโมเม
นะโมเม
พระภูมิเทวนัง
พระภูมิเทวนัง
ภูปฏิปะ
ภูมิปฏิปะ
จะบุขัง
จะบุผัง
สักการะ
สกการะ
วันทนัง
วันทนัง
สุพยัญชนะ
สุพยัญชนะ
สัมปานัง
สัมปานัง
โภชนานัง
โภชนานัง
สาลีนัง
สาลีนัง
อุทกังวลัง
อุทกังวลัง
ปฏิคันชันตุ
ปฏิคันฉันตุ
ปริปูนชันตุ
ปริบูรณ์ฉันตุ
อาโลคเยนะ
อโลคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะจะ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
ก้มกราบไหว้เทพนาคาสัมมาทิฏฐิมหาเทพบาดาลผู้ยิ่งใหญ่ วันนี้ลูกหลานเดินทางมาขอพรมาขอบารมีมาขอของดีมาขอของวิเศษมาขออำนาจวาสนาจากเสด็จปู่ศิษย์ย่าขอความมั่งคั่งขอความร่ำรวยจากเสด็จปู่ศิษย์ย่าจงได้ประทานพรให้ลูกหลาน ลงทุนด้วยประการในวันข้างหน้าก็ขอให้ลูกหลานเสี่ยงโชคลาภก็ดีทำธุรกิจหน้าที่การงานก็ดี ให้ลูกหลานจงได้เหนือความคาดหมายทุกประการนานาประการด้วยเถิด
สาธุ
ทำอะไรก็ปักธูปได้เลยนะครับผม
สาธุเด้อปู่เด้อขออนุญาตมาทำ
จ้า จ้า จ้า
แต่ชี้ขาให้หมดเลย
คิวไม่หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวมาทางนี้ เนี่ยมาทางนี้ก็ได้เนาะ นี่เขาเจ้าขึ้นมาทางนี้ก็ได้
แม่นเพิ่นปิดได้แม่ทาง
ก็จังว่าเพิ่นปิดนั่นล่ะ ตะกี้เพิ่นสิให้ขึ้นทางนี้นำอยู่บ่
เหลียวเบิ่ง เหลียวเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นคือเฉลิมพลแท้
คือบ่
คือคักบ่เนาะ เอา ขออนุญาตถ่ายทำเลยเนาะ ค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ค่ะ
ไปนั่น ไปนู่น
ค่ะ ค่ะ นี่เนาะ อันนี้เพิ่นเป็นดาราขวัญใจแอดมินอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ฟังเพลง
ขอฝา ขอฝา
ขอฝาลูก
ลูกชาย
ว่าได้ตัวเด็ดๆ มาได้บ่
ก็จะได้นะ แต่น้ำก้นหน่อยนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ บ่ว่าพ่อแม่พี่น้องสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนำกันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ พาเว้าพาวาเนาะค่ะ ผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาสายญาณพญานาคก็สาธุเอาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็คือว่าผ่านไปเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ คอมเมนต์ที่บ่สุภาพบ่ต้องคอมเมนต์มาก็ได้เด้อค่ะ แอดก็บ่ค่อยมักปานใดคือกันพี่น้อง คอมเมนต์ที่เฮ็ดให้คนอื่นแย่ๆ บ่ต้องคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เอาที่ว่าสร้างสรรค์แล้วก็พัฒนาก็ค่อยคอมเมนต์มาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บ่คอมเมนต์แอดก็บ่ว่าอิหยังเด้อค่ะ พี่น้อง สำหรับฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่คอมเมนต์บ่สุภาพมาเนาะค่ะ พี่น้อง ไม่เชื่อไม่ศรัทธาก็บ่ต้องเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง ถ้าเชื่อถ้าศรัทธาก็ค่อยเบิ่งค่อยชมเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ แอดทำคลิปไปนี่ฝากคนที่น้ำใจงาม แล้วก็ฝากคนสายบุญเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ผู้ใดสายอสุรกายก็บ่ต้องมาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเด้อ สำหรับผู้ที่คอมเมนต์สุภาพมา แอดก็ขอน้อมรับทุกประการเนาะค่ะ คอมเมนต์ที่บ่ดีก็ขอให้ย้อนไปหาคนที่คอมเมนต์มาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ จั่งใดคลิปแอดนี่เฮ็ดเพื่อสายบุญโดยเฉพาะเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดสายที่ว่าบ่ถูกต้องคองธรรมก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แอดก็บ่ได้ว่าหยังเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ แคปคลิปนี้แอดสิฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเคารพศรัทธาในสายญาณปู่ สายญาณพญานาคเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็ให้ผ่านไปเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ที่เชื่อที่ศรัทธาก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เนาะค่ะ ขอให้ครอบครัวรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ให้มีแต่คำว่าร่ำๆ รวยๆ เนาะค่ะ ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ แล้วก็ตัวเลขแนวทางแอดสิขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวติดตามชมกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ